และที่จังหวัดสตูลนะคะก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารร้อยวัน ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วย ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพิธีรับความเมตตา จากพระศรีวชิระมุนี เจ้าคณะจังหวัดสตูล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์ จากนั้นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูป ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ หัวหน้าส่วนราชการถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ทอดผ้าไตรบางสกุล ก่อนที่พระสงฆ์จะสดับปกรณ์ อนุโมทนา และกรวดน้ำรับพร
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวารหมายถึงการบำเพ็ญกุศลเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย วัน ซึ่งตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนา และโบราณราชประเพณี ถือเป็นบุญหมายสำคัญในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งใหญ่ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าขอไปครับ ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยตราบจนปัจจุบัน